ป๊าดพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนางงามเฮานางนพมาศนะครับ แต่ละผู้แต่ละคน
กระเดือกกระดาษ นี่ ตัวทำเฮียนนี่
บูมาขาวแท้มาเบิ่งนางงามนะครับมีแต่ผู้หยาดเยิ้ม
ละหน่อยขึ้นแม่นางเข้าหูไม่สู
สองคนนี่เดียว
อย่าปากเพราะว่าจะบ่หัวแล้ว
เอาเลย เอาอีกก็ได้
บ่มันบ่ได้ตลกเดะแต่หมายถึงว่าบ่เคยเห็นภาพแบบนี้นะใช่ไหมมันเต็มแรงเลย <laughs> แม่นแต่แต่งเล่นน่ะเห็นอยู่
เอ้า เออมันเต็มจัดเต็มให้คนเลย กล้องมันคนละสีเลยเนาะ
แม่นเจ้าปรับแสงขึ้น
บอก
แม่นกดแล้วก็ลากขึ้นจั่งซี้
ให้จังไหน
แล้วก็ลากขึ้นบัดนี้แม่นนั่นเด้มันก็สิขึ้นสว่าง
วิจือ
<laughs> ผมมัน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 เปื่อยหน้าเปื่อยหลังติ
ไปปรับลูก ไหนไหน ปรับลูก แล้วก็ปลาลาไปเลย
เฮ้ยอันนี้กระทงกำลังไปอันนี้เนาะ <laughs> แม่งานเลาคือเป็นจั่งซั้น
ไอ้ ไปเติมเดี๋ยว จัง
อันนี้ผู้ใดซั้นนี่เบ้า
จังครับ
จังเลย
จังเลย
<laughs> จัง
ขาจังเลยล่ะ
จังลงกะหม่องว่ะ
เออ
อันนี้อันนี้มาประกวด
ไป
<laughs> นำกัน อันนี้ผู้ใดนี่
ให้ทาย
คือเสียงน้อยเอาเสียงปกติลองมึงดู
เอา
โอ้ยไผสิจำบ่ได้ภาษากลว่าสิกสิจำบ่ได้สติว่าแม่นไผนะนา
ให้ทาย
ภาษาหยังเกาะ
ให้ทายว่าใคร
ภาษากลว่าสิกสิจำบ่ได้สันติ
เอาติ โอ
อันนี้ให้ทายว่าใคร
้ยแต่งหน้าได้จักโมงมื้อนี้
แต่หน้าใบสาม
บ่ายสอง
เอาเสียงคือเป็นแนวนั้น
บ่
ฮะ
เป็นเสียงเป็นแนวนั้น
เอาแต่งวันนี้แต่งหญิง
โอ้ <laughs> คือจั่งอั่นแม่ใหญ่อั่นเอาไปหาอยู่แท้เสียงแหม
ตื่นตื่นตอนเที่ยงพนัดแต่งหน้าบ่ายโมง
โอ
คนเกิดวันจันทร์
้
ไม่เกิดวันจันทร์
วันจันทร์
โอ้ก็วันจันทร์งามแท้ๆได้เกิดวันจันทร์
เออวันลีลา วันลีลาวันลีลา
บ่อันนี้เสียงเสียงเลาคือแม่ใหญ่แป้แก้มส้มแต่งหน้าจักชั่วโมงกะว่าผู้หนึ่งทั้งผมทั้งหน้านี่
ตกคนละสองชั่วโมง
ป๊า
อ่า
ด คนละสองชั่วโมง
สองชั่วโมงแต่ผมนี่ตีไปได้ชั่วโมงกว่า
อีพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าไปไป
แต่ละ
เขานี่อย่าไปเติมก่อน
โอ้ยมีหม้องเติมมีหม้องลงอีก
อันนี้พออารมณ์สิ
ฮะ
ไม่ใช่กล้ามไหม
มันมีโบท้องขีดว่าข่อยอยากขีดแห้งตอนนี้ ขีดกล้าไม่ค่อยแน่
เพิ่นเต้นแรงโพดเพิ่นก็เลยอันนั้นกว่าหมู่ <laughs> อันนี้ อันนี้เบอร์หยังนี่
ยี่สิบเก้า
พ่อลุงแต่เขาอยากเบิ่งอันนั้นนี่ครับผู้ผู้เต้นในแมวล่ามื้อนั้นผู้เต้นในแมวล่ามื้ออั่นอ่าคุณแม่บานเย็นมาแมวล่านะครับรับเชิญมื้อนั้นแม่นผู้นี้ล่ะ
มีแต่ซีนเอาอยู่บ่
มื้อนั้นก็ผู้นี้ล่ะพี่น้องที่ว่าได้เท่าใดก็มื้อนั้นพี่น้องเพิ่นให้กำลังใจ อันนี้คือจั่งมากินข้าวนี่แหล้วเนาะโอ้ยมีมงกุฎพร้อมเด้อพี่น้องเด้อพี่แอนอรดีนะครับ พี่น้องพู้นน่ะโอ้ยกรรมการเรา เดี๋ยว กรรมการแหม
อะแดปให้เนี่ย
เบิ่งกรรมการเบิ่งกรรมการ
เออเฮ็ดได้เด้อ
กรรมการ แม่
แต่ตัวนี้ก็ได้นะ
แม่
ประธาน
บานประตูโค้ง
นางงามสวยมากเลย
ตื้นตันบ่
แล้วอันเดียวนี้
ปลื้มนางงามติ
ปลื้มนางงาม ปลื้มนางงามบ่ว่า
อันนี้ก็นางอันนี้นางงามเขาเจ้ามาอำลาตำแหน่งบ่เนี่ย
วีวีบ่
บ่เดี๋ยวข้างพี่พี่สองคน
หืม งาน พิธีกร
เอาต้องเอาซีนเป็นยังไง
เออ
คือบ่แต่งเต็มๆมาโลดซั้น
บ่โจงก็ได้นุ่งเป็นแบบตะลุงก็ได้
แต่งคราวเดียวนี่
แล้วก็มัดเอวเอา ฮะ
อันนี้มากินข้าวหรือมาหยังนี่
หิวโนสูอืม
บ่แล้วก็แต่งขึ้นไปโลดแล้วเนาะนี่เนาะ
เนาะบึบข้าวเดียว
ซินพนานสิเป็นซินเป็นนึง
ยืมผมมีปวงน่ะขึ้น
บ่เอาธรรมดานี่ล่ะ เอาของจวงก็ได้นุ่งธรรมดา
พี่น้องเนี่ยกระทงกระทงอุ๊ยกระทงอะไรคือใหญ่แท้ โอ้ยแต่ละแต่ละแต่ละอันนี้
มาเลยโคศกแม่ประธาน ไปในแม่ประธานเมียประหลัดกับเมียผู้ว่าก็ตัว
<laughs> นี่บ่เมียผู้ว่าบู๊ย
มองผู้เจ้า
แอนอรดีเป็นเมียผู้ว่าพี่น้อง เอาผู้เอเปลี่ยนทรงผมแล้ว นางนางงามเก่าแม่ติ๋มกับแม่อิหยังเกาะแม่ติ๋มกับแม่แล้วชื่อหยังเกาะแม่ลุงโอ๊ยหลงชื่อกัน กรรมการโอ้เหงือดหลาย
กินข้าวผู้เดียวมึงสั่งมาสามกล่อง
สองซะดอก
สามน่ะหนึ่งสองสาม
มื้ออื่นสิบ่ได้กินติหรือหยัง
หิวแหม
เราเราสิบ่ได้ขึ้นไปหรือเราบ่ได้เฮ็ดหยังวะนี่
อืม
นั่นบ่ โอ้ยพาพี่น้องมาเบิ่งนางงามอันนี้เบอร์ใดครับนี่สวัสดีค่ะเนี่ย เออๆๆๆ
เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่กรรมการชอบ
อ่าใครส่งเข้าประกวดครับนี่
บ้านฮักโบ้ วัชระ
อุ๊ย <chuckles> ส่วนสูงเท่าไรครับเนี่ย
แล้วแต่จะคำนวณให้ค่ะ
โอ้โฮนางงามอะไรทำไม หวานจังเลยยิ้มหวานๆบัดนี้เออ <chuckles> กรรชัยบ่อยู่เนาะ
สิมาหัวขวัญอิหยัง
คือบ่แต่งหญิงเนาะ
ฮะ
คันเพิ่นมาคันมีโจทย์ให้เราแต่งหญิงมันคือสิคักเป็นตาอยากหัวแท้เนาะ
บ่ เออใครอยู่เพิ่นบ่บังคับ คันเพิ่นบังคับนี่สิสูนว่า <laughs> เราเป็นเด็กมันบ่มีหม้องอยู่
แม่นอยู่มันมันมันอยู่ยากแหมมันอยู่ยาก เทิงบ่เทิงผมเทิงยั่วยาซั่วสิแล้วงานบัดนี้เราก็โอ๊ยใจขาดพอดีพี่น้องเอ้ย
เออ จั่งซี้ล่ะดีแล้ว เป็นพี่เลี้ยงอะดีแล้ว ส่งเข้าประกวด
ตี้พี่เลี้ยงติจะส่งจักคนนี่
ส่งสอง
ป๊า
กะว่าต้องคว้ารางวัลใดรางวัลหนึ่งมาครอง
ด โอ้อันส่งหลายๆนี่แบบยายไปจั่งซี้ติ ยายไปเอา อันนี้คือเต็มยศแล้วบ่นี่ เตรียมเตรียมขึ้นติ
เตรียมขึ้นกลุ่มในกลุ่มปิด
โอ้ โอ้ยนางงามพุ่นนี่ได้แหงนเบิ่งเอาพี่น้อง สูงหลาย นางงามได้แหงนเบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะ
หมายเลขเก้า
มาเลยหยังก่อ
หมายเลขเก้า
บ่อุ้ยคือเสียงน้อยแท้
น้องลูกกอล์ฟนะคะฝากพี่น้องซอย
ผู้ใดส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดโดยบ้านฮักพระเอกนางเอกวีวีและวิทยาเพชรบ้าน
โบ ร่วมในบ้านเดียวนี่ติที่วีวีมันอันนี้ก็นั่งงามนะครับเพิ่นนั่งท่าสงสัยสิหิวข้าวบ่นั่น
แม่ นางงามฝาแฝด
พอนางงามเห็ด
เอาคือว่าคือว่าฝาแฝดใส่เพิ่นว่าอีหลีติบ่ดอกบ่แฝด
นางงามฝาแฝด
ไม่เต็ม
บ่แฝดแฝดสามบ่
เอ้า
บ่แม่น
อันนี้เป็นน้องจ้า
<laughs> อุ้ยน้องน้องน้องลาตินี่
แม่นค่ะ
บูแต่ละคนพี่น้องแปลงโฉมมามีแต่ผู้งามๆ
เปลี่ยนรองเท้าแล้วเหรอพี่เคน
เบื้องหลัง
เสีย
เบื้องหลังนางงาม
มียลงตุ้งไม่ใช่ลงตุ้ง
หิวข้าวกินบ่ได้ตินางงามเฮานี่
ยายยายเป่า
โอ้ยบอกชื่อแหน่ผู้นี้แม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้ข้อยงงอยู่นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องจูนโหนกหนิมค่ะ
มื้อนี้มางามแท้ป๊าดเหลื่อมยุบยุบพี่น้องเจิดส้นทรงสะสูงบ้านฮักใดบ้านฮักเจ้าของแม่นบ่
บ้านฮักเจ้าของค่ะบ่มีไผฮักกับฮักเจ้าของนี่ล่ะค่ะ
บ้านเอาเพิ่นสิเพิ่นสิบ่รู้จักชื่อบ้านฮักอิหยัง
ส่งสามคนเด้อค่ะ
ไสแล
สามคน
บ้าน
นี่เดี๋ยวผู้หนึ่ง
เสียงมาจั่งใดกับผู้นี้น่ะ
สวัสดีค่ะ
สิว่าสิกะสิมาเอาหนึ่งสองสามเลยบ่นี่
เอฟอีกผู้หนึ่ง
ให้ก่อน
เอฟ
เอฟอีก
มันอยู่ฟังคุณ
เอฟถามไปแล้วกะสิมาเอาแต่ว่านี่หนึ่งสองสามเลยติ
บ่ได้หวังรางวัลค่ะรอบนี้
หวังหยัง
สวงค่ะ
<laughs> หวังสวงติ
หวังสวงบ่ได้บ่ต้อง
โอ้ยยังงามยังงามอย่ายกแขนสูงนางงาม
โปะให้สู
นางงามยกแขนสูงบ่ได้
บ่ได้
ขนขี้แห่ดำปื้อๆอยู่
รองเท้าพกทั่วงอกค่ะ
<laughs> มามีแต่ผู้งามพี่น้องนางงามเฮา
แอบเซอร์ไพรส์อยู่ว่าพระเอกโบสิลงบอ
มีผู้โลส่งแล้วเพิ่นเพิ่นว่าตกเธอก็ส่งอั่นผู้ใดก็ได้ว่าซั่น
ขึ้นเองเลยล่ะ
ฮะ
ขึ้นเอง
มันดูแล้วพี่น้องเพิ่นสิเบื่อเจ้าบ่เคยได้แต่งจักเทื่อ
ถ้าบอกเคยแต่งเถอะ
นั่นล่ะ
เดี๋ยวแรก
ข้อยก็เฮ็ดไปแล้วตั้งแต่ฉลองหมื่นแตกพู้นแหมเขาเลยส่งแต่อั่นกระทงกับส่งอั่น
เออ เนี่ยล่ะ
แต่ละคนนั่งเฮ็ดบ่ซื่อเนาะ
เนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เราบอกไปซื่อพันห้า
แล้วรางวัลน่ะ
ครับ ค่ามงกุฎถ้าเราไปเอามื้อนั้นอันเน้นผู้ใดนี่นะป๊าด
เจียวค่ะนี่ไข่เจียว
ไข่เจียวอันผู้ถือกล้องถือกล้องมันซ่อมมูลบ่มาบ่ปากอะติบ่ช่องช่องหยังก่อ
ฮาร์ดบี
ฮาร์ดบีทลำเพลิน Official แต่ว่าถือถือกล้องมา
สำเนียงผิดนะเมื่อกี้
ว่างไหน
สำเนียงฮัทบีผิด
ว่า
ฮาร์ดบีลำเพลินชาแนล
ฮัสบีก็มีอ่านเสียงนะฮัส
ลำเพลิน Channel บ่แม่น Official ติอ๋อ Channel เด้อพี่น้องเด้อ Channel นะครับ เอานางงามบ้านฮักขออยู่นะหุ่นเดี๋ยวยามไปถามนางงามบ้านฮักเจ้าของก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งนางงามบ้านฮักโบก่อนพี่น้อง ไปถามสื่อถามเสียงเพิ่นเพิ่นซะก่อน
ใช่ โอ้ยมือนี้
มี
แล้วก็
พี่แอนมาพี่นะเข้าหนึ่ง
อยากให้ได้รางวัลกับสุขุทุกคน
นี่พี่น้องนางงามบ้านฮักโบพี่แอนนะครับ
สวัสดีค่ะ แอนนี่อนุธิดาค่ะ
แอนยังก่อน
แอนนี่อนุธิดาค่ะ
แอนนี่อนุธิดาเด้อพี่น้องท้าจำซื้อไว้เด้อ ในกลุ่มปิดอย่าลืมนะครับ พี่น้องอ่าลูกโป่งแล้วก็กำลังใจสำหรับนางงามบ้านฮักโบวัชระนะครับ พี่น้องให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมชุดสีม่วงๆนี่แหละพี่น้อง
ฝากด้วยค่ะ
ให้กำลังใจพี่แอนนะครับ กับการขึ้นประกวดในคืนนี้กำลังเตรียมตัวเรียนบอนี่โอเค เดี๋ยวพอกันบนเวทีบอกพี่น้องในกลุ่มเรียบร้อย กำลังใจเต็มร้อยนะครับพี่แอน <laughs> บ้านฮักโบวัชระนะครับ เอาพี่น้องลำล่าไปก่อนเดี๋ยวไปพอกันในกลุ่มปิดอ่าชมการประกวดนางนพมาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาได้คำขึ้นนี้นะครับ